สวัสดีค่ะพลอยค่ะ วันนี้จะพามาดู Isuzu D-Max คันนี้กันนะคะ ค่ะคันนี้นะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี ค่ะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีขาวมุกนะคะ สวยๆกันเลยค่ะ ค่ะคันนี้นะคะเป็นตัว Highlander นะคะ ตัวสูงนะคะ มีบันไดข้างให้ด้วยนะคะ ด้ามจับนะคะเป็นโครเมียมนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูภายในกันนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ค่ะคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายสบายค่ะ ไม่ต้องมาคอยเหยียบขาให้เมื่อยนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้ง่ายสบายเลยค่ะ ค่ะคันนี้นะคะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำสบายมากค่ะ ภายในนะคะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ จะพามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ เดิมๆเลยค่ะ รับประกันเครื่องเกียร์แอร์หกเดือนนะคะ ค่ะ หากใครสนใจเจ้า D-Max คันนี้นะคะ เข้าไปสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หก เจ็ด เก้า แปด แปด นะคะ หรือจะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่เพจรถมือสอง รถสวย สมบัติคาร์เซ็นเตอร์ กาญจนบุรีค่ะ